สวัสดีครับมื้อนี้สิมากินปูขนมปังนะครับเด้อนี่ กับอันตัวนี้เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะ เนื้อย่างครับหมูกระทะ ตัวนี้ปูขนมปังเราก็อุ่นแล้วเรียบร้อย นี่มาเคาะเบิ่งครับ นี่ ว่าต้องตีครับต้องตีให้มันแตก จั่งสิได้แกะเห็น ชิ้นส่วนของขนมปังนะครับ นี่แกะตีเลยครับ อย่าไปตีถืกจานก็แล้วกันครับจานสิแตก นี่ เราก็แกะออกครับมันจะเป็น นี่คือขนมปังฟูๆแบบเราอบอุ่นอบเราอบเข้าเตาอบใหม่ครับนี่เป็นขนมปัง คือจั่งคัพเค้กอิหยังนั่นนะ คัพเค้กกล้วยหอมจั่งซี้นะ นี่ โอ้โถนะ น้องเอ้ย มาโถ หลายคนก็ว่าเมียหนีจั่งกินเนาะบ่แม่นครับ สิพาเมียกินอยู่ครับแต่ว่าเมียก็ สู้บ่ไหวครับอาหารทะเลเมียเลี่ยนนะ นางเลี่ยนครับเลี่ยนอาหารทะเล เห็นอาหารทะเลนางสิเอียออกเลยสู้อั่นลวกผักตำแจ่วปลาแดกบ่ได้เพิ่นว่า ขนมกล้วยหอมนะขนมไข่กล้วยหอมเนาะคล้ายๆนี่ อื้อหือ มาครับบัดนี้ มากินเด้อครับเด้อ ก่อนสิกิน เราต้อง กินน้ำลำไยก่อนครับ จากนั้นช้อนครับตัวนี้เป็นช้อน มาตักเนื้อ อื้อหือมันจะเป็นไข่เด้อครับ นี่ อืม ตัวนี้ตัวซะก่อน อืม ยอด ครับน้ำจิ้ม ลองเบิ่งครับ อื้อหือ สุดยอด เต็มปากเต็มคำเลยครับไข่ ไข่ปูอืม ไข่นะครับนี่ อือหือ ลองมันครับ นี่ไข่มันจะอยู่แถวหัว จากลงไปครับ นี่ หลุดปุดออกเลยครับนี่ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม คลุกซะก่อน อื้อหือ อื้อหือ จิ้มหมูกระทะกับแซ่บด้วยครับเด้อ ตัวนี้ซื้อมาจากร้าน หมูกระทะ ขวดละยี่สิบ เอามาเทใส่นี่ครับ แซ่บคือกัน บ่ต้องไปตำจิ้มซีฟู้ดนี่ยาก อืมอืม มา ไข่ขาวๆนี่ครับ ตักใส่น้ำจิ้มมัน อืม ข้าวแลงบ่ทันได้กินครับมันหิวเนี่ยนะครับเด้อบ่ว่ากันเด้อ นี่ หลุดออกมาเลย ตุ๋ยเบิ่งครับเอามือตุ๋ยเบิ่ง จิ้ม โอ้ไข่หลุด อืม